หัวร้อนละฮัลโหล
ตายหนึ่ง
ตั้งมาตาย
ตายสาม
ตายสอง ดูเอาดู อ้าว
ตาย
ไอ้ไม่ตายไม่ไม่ตายว่ะ
เอ๊ะ
หินทางเกิดอะหินทางโค้งเนี่ยมันตั้ง
ตายสาม
เห็นพี่เขาบังเกอร์ป่ะ โค้งเห็นพี่เขาบังเกอร์ป่ะเนี่ยเอเอส
ตายพี่
ตายตายสี่อ้อ
ตายหมด
เอ๊ะตายไหมพี่
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค สัตว์
อยู่ข้างบ้านอะทางนู้นอะเพื่อนตาย
รอมันเลยบัสไปเข้าไปเลย
ตายตาย เหลือกี่น้อยตายไหม
ตัวมีตัวมีตัว
บ้านฟาร์มตายหมด ตาย
ตายตาย
เออกูยิง
You know
เฮ้ยขวามีขวา ขวามี หัวเลย
เคลียร์ขึ้นหนึ่งหน่อย
ตาย
คิดเรียกหน่อยขอดี
ด้านในอย่าไปรอ
เอ้ยมันค้างว่ะผมยิงตายฟรี
ผม
หลังมาเก็ตมีนะ
ประมาณนี้ก็ ผมตำรวจนะ
ได้แค่สอง
เอา
เอ้าเพื่อน คนที่เราตั้ม
ตายตาย
ทันปะ
พี่แจ๊เล่น
ตายไหมอ่ะ
ประมาณเลย
โอ้โหไม่มี
ตายไหม
ไม่มี
ไอพีตาย
เออใครตาย โอ้เกิดโคตรเยอะ สู้หน่อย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 
เฮ้ยอย่าอย่ายิงผีอย่ายิงผีนะ
ที่แตกเมื่อกี้ผมเก็บมาถืออยู่นะ
ของของอยู่ต้นไม้เหลือไหม
มอนฟาเน็ต
เก็บมาหมดแล้วผมเก็บ
เอาโล่เหล็กเอาโล่ไม้ได้ไหม
เอาได้ครับได้ได้
โถมอย่าเข้าที่เรา
เข้าดิเพื่อน ตาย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 
แคมต่อเลยมึงแคมแคมเลยมาแคมต่อเลย
แคมจับเล็กต่อ
กายวีเอสอยู่ที่อาร์นะพี่กายโอเค
มันตายไปยังจับเล็กอ่ะ
มีตัวห้องในสุดมีตัวหลังบังเกอร์ หลังบังเกอร์นี่กัน ตายห้องในสุดตาย
ต้องไปตำรวจ
ยิงดิยิงดิยิงดิใครนอนอยู่กับมัน
สามสอง อาม่าลงไปตำรวจเต็มเลย
ไม่ใช่หรอปล่อยเลย
ซิกไอ้ป่าระวัง
อยู่ไหน
อยู่รู้ได้หนึ่ง สองตัวมั้ง
บังเกอร์หมดแล้วเพื่อน
ยืมคนละกันชุดเนี่ย